สวัสดีครับครูกิ่ง
สวัสดีค่ะมาสเตอร์ป๊อกสวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆครูกิ่งครับวันนี้ครับมาสเตอร์ป๊อกมีกิจกรรมนะครับเกี่ยวข้องกับการทดลองสีนะครับมาให้เด็กๆได้ทดลองทำกันครับ
โอ้ โหตื่นเต้นมากเลยค่ะมาสเตอร์ป๊อก
ครับผมแต่เป็นกิจกรรมอะไรนั้นตามมาสเตอร์ป๊อกมาเลยครับ
ไปเลยค่ะ
โอ้ยครูกิ่งอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ
โอ้ โอ้ยโต๊ะครูกิ่งเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวครูกิ่งขอดูก่อนนะคะ
ครับผม
มีกระดาษวาดเขียนสีไม้
อืม
สีชอล์กสีน้ำ สีโปสเตอร์ แล้วก็หลอดค่ะ ภาชนะใส่น้ำ จานสี ดินสอ ยางลบ แล้วก็ปากกาตัดเส้นว้าวเยอะมากเลยค่ะ
ปากกาตัดเส้นใช่ครับครูกิ่งครับสังเกตดูไหมครับว่าสีเนี่ยหลากหลายมากเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมของเราวันนี้จะเกี่ยวข้องกับการทดลองสีนะครับการทดลองสีเนี่ยมีทั้งหมดสามอย่างเลยนะครับหนึ่งการเทสีสองการถูสีและสามการเป่าสีครับครูกิ่ง
ใช่ค่ะมาสเตอร์ป๊อก โหตื่นเต้นมากเลยค่ะมาสเตอร์ป๊อก
ครับผม
เอ๊ะแต่ว่าครูกิ่งจะมีโอกาสได้ทำสีแบบนี้ไหมคะ
ไม่มีครับ
อ้าว
<laughs> หยอกหยอกครับแหมอุตส่าห์ให้เกียรติเตอร์ป๊อกมาขนาดนี้แล้วเนาะถ้าไม่ให้ทำก็จะใจร้ายเกินไปครับครูกิ่งครับ
ค่ะ ที่สุดเลยค่ะ
ครับผม
เอ๊ะ แต่ว่าเทคนิคในการทำสีมันมีสามเทคนิคไม่ใช่เหรอคะมาสเตอร์ป๊อก
ใช่ครับใช่
แล้วเราจะเริ่มทำเทคนิคไหนก่อนดีคะ
อ่าจริงๆดีทั้งสามเทคนิคเลยนะครับแต่ว่าถ้าจะให้เริ่มต้นเนี่ยนะครับก็อ่ามาสเตอร์ป๊อกมีตัวช่วยครับก็จะเป็น้
โอ
วงล้อมหัศจรรย์ครับ ครูกิ่งครับเราได้การเทสีครับ
โหเทสี เอ๊ะ ถ้าเทสีนี้มันจะไม่หกเลอะเทอะเหรอคะมาสเตอร์ป๊อก
ไม่ครับมันมีเทคนิคนะครับในเรื่องของการเทสีเนาะแต่ก่อนอื่นเลยมาสเตอร์ป๊อกให้ความหมายของการเทสีก่อนนะ
โอ้ ได้ค่ะ
การเทสีครับคือการเราที่จะเอาเราที่จะเอา สาม สอง หนึ่งการเทสีนะครับคือการนำเอาอ่า ไปใหญ่แล้ว <laughs> การเทสีนะครับคือการนำเอาสีน้ำนะครับไปผสมกับน้ำให้เหลวพอสมควรครับเสร็จปุ๊บเราเอาพู่กันเนี่ยนะจุ่มสีหยดสีลงไปในกระดาษนะเสร็จแล้วเราก็เอากระดาษเนี่ยนะครับเอียงไปเอียงมาเทไปเทมาเนาะทำให้สีเนี่ยนะครับมันไหลทับกันก็จะเกิดภาพใหม่ๆขึ้นมาครับครูเก่ง
ค่ะ อ๋อครูกิ่งพอจะเข้าใจแล้วค่ะ แต่แต่ถ้าได้ลงมือทำแล้วเนี่ย น่าจะเข้าใจมากกว่านะคะ
อ่างั้นเราไปทำกันเลยครับผม
ไปเลยค่ะ
ครับผมขั้นตอนแรกนะครับครูกิ่งครับเราก็
ค่ะ
ผสมสีก่อนนะครับในภาชนะที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับหรือว่าถ้าเด็กๆมีจานสีก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ
ค่ะ
ผสมน้ำนะครับให้สีของเราเนี่ยเหลวพอสมควรนะครับ
อืม
โดยการใช้ตัวช่วยของเราก็คือพู่กันนะครับผสมผสมเข้าไปให้สีเนี่ยเขาเหลวพอสมควรนะครับ
ว้าว
เสร็จแล้วเราก็เอาสีที่ได้เนี่ยนะครับมาหยดลงไปครับตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ
ว่าอ๋อ ทำอันนี้ก็จะได้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการด้วยใช่ไหมคะมาสเตอร์ป๊อก
ใช่ครับ ถูกต้องครับจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้เป็นของเด็กๆเลยนะครับหรือถ้าครูกิ่งจะทำไปพร้อมๆกันด้วยเลยได้นะครับ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวจะป๊อกเปลี่ยนสีบ้างดีกว่าเด็กๆล้างพู่กันก่อนนะครับพอเปลี่ยนสีนะอันนี้เป็นสีเขียวนะครับอุ้ย <laughs> หยดลงไปหยดลงไปเตอร์ป๊อกก็จะเอาให้ครบทั้งสี่สีเลยนะ
อืม ตื่นเต้นแล้วค่ะมาสเตอร์ป๊อก
ครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเตอร์ป๊อกจะหยดให้ครบทั้งสี่สีเลย
สีสีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ครูเก่งตื่นเต้นมากเลยค่ะอยากเห็นแล้วค่ะ นี่แค่ขนาดหยดสีลงไปเนี่ยยังมีความจินตนาการเลยนะคะเนี่ย
สักครู่นะครับ ใช่ครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ
สีสุดท้ายอย่างที่บอกนะครับหยดไปตามตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเรียบร้อย
ค่ะ
อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการเทสีอย่างเงี้ยนะครับก็คือจะเอียงกระดาษเนี่ยนะครับเอียงไปเอียงมาให้สีเนี่ยนะครับไหลทับกันนะแบบนี้
อื
ไหลทับกันแบบนี้ถ้ามันไม่ไปก็สามารถที่จะเขย่าได้นะครับแบบนี้ครับพยายามอย่าให้มันหยดลงพื้นนะครับอาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะครับเด็กๆจะสังเกตนะในเรื่องของสีเนี่ยนะครับที่จะไหลทับกันทำให้เกิดภาพใหม่ๆขึ้นมาครับ
ม อ๋อค่ะ ว้าว
ครูกิ่งครับเดี๋ยวมาสเตอร์ป๊อกมานะครับมาสเตอร์ป๊อกจะเอาผลงานเนี่ยไปผึ่งลมให้แห้งก่อนครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะมาสเตอร์ป๊อก
ครับผม
มาสเตอร์ป๊อกคะเทคนิคต่อไปเป็นเทคนิคของการเป่าสีค่ะมาสเตอร์
ครับ การเป่าสีว้าว
ใช่ค่ะ
การเป่าสีเนี่ยสนุกมากเลยนะครับครูกิ่งครับแต่ว่าเดี๋ยวตะป๊อกอธิบายให้ฟังก่อนนะว่าการเป่าสีเนี่ยเขาทำยังไงนะครับการเป่าสีเนี่ยเป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับโดยการสร้างงานโดยการที่เราจะเอาสีเนี่ยนะครับหยดลงไปแล้วก็เป่าสีนะให้สีมันกระจายทับกันครับแล้วก็มีการตกแต่งโดยการ
ได้ค่ะ อืม
ระบายสีเพิ่มเติมด้วยมันก็จะทำให้งานของเราอะครับมีความน่าสนใจแล้วก็สวยงามแปลกตามากยิ่งขึ้นครับครูกิ่ง
ว้าวก็คือเราสามารถใช้ปากเปล่าได้เลยใช่ไหมคะมาสเตอร์ป๊อป
อ่าก็ได้ครับแต่ว่ามาสเตอร์ป๊อกมีตัวช่วยครับนั่นก็คือนี่ครับน้ำหลุดดอดครับ
เฮ้ยหลอดดูดน้ำค่ะ ถูกแล้ว
หลอดดูดน้ำนั่นเองครับครูกิ่งครับ ครูกิ่งครับเพราะว่าหลอดดูดน้ำเนี่ยนะครับสามารถที่จะบังคับทิศทางของสีได้ดีกว่าครับ
ว้าวสุดยอดมากเลยค่ะมาสเตอร์ป๊อก
ครับผมพร้อมหรือยังครับครูกิ่งเอาเลยไหม
อ๋อ ยังค่ะเพราะว่าวันนี้คุณครูกิ่งนะคะมีดารารับเชิญมาด้วยนะคะมาสเตอร์ป๊อก
อ๋อมีดาราด้วย
มาสเตอร์ป๊อกพร้อมเจอหรือยังคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องฝนพราวหน่อยค่ะ
ไหนเอ่ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องฝนเทาค่ะ
เออน้องฝนพราว
ฝนพราวฝนพราว
อยู่นี่ค่ะ
อ้าว
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาสเตอร์ป๊อกสวัสดีค่ะครูกิ่ง
สวัสดีค่ะ
ครับผมยินดีต้อนรับนะครับฝนพราวอ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับในเรื่องของการเป่าสีนะครับสีที่ใช้ก็เป็นสีน้ำนะครับที่เราจะเอาสีน้ำเนี่ยนะผสมกับน้ำนะครับให้มันเหลวพอสมควรนะครับอ่าเราจะเริ่มต้นที่สี
ค่ะ
ฝนพราวอยากได้สีอะไรคะ
สีแดงกับสีเขียวค่ะ
สีแดงเหรอสีแดงกับสีเขียวอ่าสีแดงก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวมีสีเหลืองให้ด้วยนิดนึงได้ไหมคะ
ได้
ได้นะครับ อ่านี่ก็คือจะหยดสีลงไปนะครับตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ชึบ ครูกิ่งทำไปพร้อมๆกันด้วยเลยก็ได้นะครับเนี่ย
ได้เลยค่ะ
อ่า แล้วก็สีอะไรอีกนะคะตะปอกลืมไปแล้วสีเขียวนะครับ
เขียวค่ะ
จะเปลี่ยนสีก็ต้องล้างพู่กันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสปอกหยดให้นะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่ ฝนพราวต้องทำเองเลยนะคะ ชื่อสปอกหยดให้ เอาตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะต่อไปจะเป็นการเป่าสีนะเดี๋ยวจะใช้หลอดนะครับอ่ะฝนพราว ค่ะ ค่ะ เขย่าไหมคะ หรือว่ายังไงไม่ต้องนะคะอ่ะหยิบเลยค่ะอันไหนก็ได้ลูก อ่ามาจะปอกเคลียร์ที่ให้นะครับ อ่ะฝนพราวเริ่มเลยค่ะ เป่าได้เลยค่ะ ครูกิ่งครับฝนพราวครับสังเกตการกระจายตัวกันของสีเนาะเห็นไหมครับว่าจะมีการทับสีกันด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ให้เอาพู่กันนะครับจุ่มสีครับแล้วก็ระบายสีตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ว้าว เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ทำให้ภาพดูสวยงามและน่าสนใจมากๆเลยนะคะมาสเตอร์ป๊อก
ครับ
ชอบไหมคะฝนพาว
ชอบและสนุกมากๆเลยค่ะ
แสดงว่าฝนพราวก็จะได้เทคนิคในเรื่องของการใช้สีไปอีกหนึ่งเทคนิคใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้มาสเตอร์ป๊อกดีใจจังเลยที่ฝนพราวชอบ แต่มาสเตอร์ป๊อกฝากเอาผลงานไปผึ่งลมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาสเตอร์ป๊อกคะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงเทคนิคสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ
ก็คือเทคนิคการถูสีนั่นเองค่ะ
การอะไรนะฮะ
การถูสีค่ะ
อ๋อการถูสีนะครับสำหรับการถูสีครับครูกิ่งครับ จะต้องใช้เทคนิคในการวาดภาพเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีดินสอยางลบ
ค่ะ
ปากกาตัดเส้นนะครับ สมุดวาดเขียน สีไม้ สีชอล์กหรือจะเป็นสีเทียนก็ได้ครับครูกิ่งครับ
ว้าว ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะวาดลายเส้นนะครับ ตามที่เราต้องการนะ ลงบนกระดาษสมุดวาดเขียนนะครับ ใช้เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอนนะครับ วาดลายเส้นตามที่เราเนี่ยต้องการนะครับ วาดใส่ลงไปได้เลย ตอนนี้มาสเตอร์ป๊อกก็จะวาดเป็นแมงกะพรุนนะครับครูกิ่งครับ
แล้วมาสเตอร์ป๊อกคะถ้าเกิดว่าครูกิ่งเนี่ยวาดภาพไม่เก่งอ่ะครูกิ่งสามารถปริ้นภาพในลายเส้นที่ครูกิ่งชอบมาได้ใช่ไหมคะ
ปริ้นภาพลายเส้นที่ครูกิ่งชอบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ได้นะครับ แต่ว่ามาสเตอร์ป๊อกอยากจะให้ครูกิ่งนะครับ หรือว่าเด็กๆเนี่ยลองฝึกวาดภาพง่ายๆครับ จากวงกลมวงรีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยวาดถ่ายทอดออกมานะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาสเตอร์ป๊อกก็จะวาดเสร็จแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวมาสเตอร์ป๊อกเอาให้ดูนะครับ
ว้าว มาสเตอร์ป๊อกวาดรูปภาพเก่งมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ อยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ฝึกจนชำนาญก็จะได้แล้วอ่ะมาสเตอร์ป๊อกทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาเจ้ากระดาษที่เราวาดเสร็จแล้วเนี่ยไปวางกับพื้นผิวที่เราต้องการนะครับ อาจจะเป็นใบไม้เป็นกิ่งไม้ หรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าพื้นกระเบื้องพื้นผิวที่ขรุขระครับเตอร์ป๊อกก็
อันนี้ใช่ไหมคะ
เตรียมอันนี้มาขอบคุณมากครับครูกิ่งครับ เป็นใบไม้นะครับ ก็จะมีพื้นผิวนะครับที่ขรุขระนะครับ มีลวดลายอยู่นะครับ เดี๋ยวเตอร์ป๊อกจะลองทำดูนะครับครูกิ่งดูไปพร้อมๆกันเนาะ
ได้เลยค่ะ
นะครับมาสเตอร์ป๊อกเริ่มเป็นสีที่ตรงหัวแมงกะพรุนเนาะเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ อ่าเป็นการฝนสีถูสีนั่นเองนะครับก็จับกระดาษให้แน่นๆแล้วก็ระบายสีถูสีไปเพื่อที่จะทำให้เกิดพื้นผิวขึ้นมาครับมันก็จะเป็นลวดลายต่างๆนะ
อืม
อันนี้ต้องระบายให้หมดเลยไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครูกิ่งลองระบายได้ไหมครับ
เดี๋ยวคุณครูกิ่งรอต่อจากของมาสเตอร์ป๊อกดีกว่าค่ะ
อ๋อได้เลยครับก็ฝนสีไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับมันจะเกิดลวดลายของตัวใบไม้ด้านล่างเนี่ยนะครับถ้าเราอยากจะขยับใบไม้นะครับก็ทำให้เกิดลวดลายเพิ่มเติมได้อีกนะครับ
อืม เห็นลายพื้นผิวแล้วค่ะมาสเตอร์ป๊อก
อ่าใช่แล้วค่อยๆทำนะครับใจเย็นๆศิลปะนี่ต้องใช้สมาธินะครับครูกิ่งครับ
อืม
เดี๋ยวตะป๊อก
แล้วทำให้จิตใจเราสงบด้วยใช่ไหมคะมาสเตอร์ป๊อก
ใช่ครับสงบครับเดี๋ยวตะป๊อกจะเปลี่ยนสีบ้างนะเป็นสีม่วงแล้วกันนะครับเดี๋ยวตะป๊อกขยับอีกนิดนึงดีกว่าเปลี่ยนลายบ้างเอาด้านนี้บ้างดีกว่า
ได้เลยค่ะ
อืมอย่าออกนอกเส้นนะครับ
ทำไมล่ะคะมาสเตอร์ป๊อก
เดี๋ยวงานจะไม่สวยครับครูกิ่งครับ
อ๋อ
นี่ครูกิ่งเห็นไหมเห็นลายไหมเห็นลวดลายมาไหมครับแน่มาแล้วเด็กๆสามารถลองทำได้นะครับเรียบร้อยแล้วครับครูกิ่ง
ว้าว
งานของมาสปอก
สวยมากเลยค่ะ
อ่านี่ครับผมนี่มาจากพื้นผิวของใบไม้นะครับ
อ้าวน้องฝนพราวถืออะไรมาด้วยคะเนี่ย
ผลงานการถูสีค่ะ
ว้าวไหนคุณครูกิ่งกับมาสเตอร์ป๊อกขอดูหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ ภาพแรก คือการถูสีบนพื้นผิวของเปลือกไม้ ภาพที่สองเป็นการถูสีบนพื้นผิวของใบไม้ ภาพที่สามเป็นการถูสีบนพื้นผิวของกำแพง ภาพที่สี่เป็นการถูสีบนพื้นผิวของกระเบื้อง ภาพสุดท้ายเป็นการถูสีบนพื้นผิวของมุ้งลวดค่ะ
เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการทดลองสีนะครับเด็กๆครับเป็นอย่างไรบ้างครับอย่าลืมนำกลับไปทบทวนนะครับแล้วก็ลองฝึกฝนดูเนาะสำหรับวันนี้ครับพวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตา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